ปีชวดปีนี้เป็น1ใน4ปีชงนะฮะ ในปีม้าที่มาถึงนี้นะครับโดยเริ่มเข้าปีชงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะครับผมไปจนถึงพฤศจิกายนปีหน้า ปีชวดนะฮะเป็นปีธาตุน้ำมาเจอกับม้าไฟนะครับปีนี้เลยเตือนเรื่องของปีชวดนอนหนูขวักไขว่เป็นคนที่ดิ้นรนในการทำมาหากินเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดปีหนูให้ระวังเรื่องธุรกิจ เจาะจงไปเรื่องธุรกิจโดยหลักเลยนะครับให้ระวังให้มาก โดยเฉพาะการขยับขยายอะไรก็ตามควรระมัดระวังอย่าโลภในผลประโยชน์อย่าหลงเชื่อคนที่เอา ผลประโยชน์มาหลอกล่อเรานะครับ ไม่นั้นจะเสียทรัพย์โดยไม่รู้ตัวรวมถึงให้ระมัดระวังด้วยถ้าเกิดมีใครเดือดร้อนมาขอยืมเงินหยิบยืมเงินอย่าให้นะครับ เพราะคุณอาจจะไม่ได้คืนนะครับผมตลอดทั้งปีเนี่ยจะมีคนเอาปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติให้มากๆอย่าให้ใครหยิบยืมเงินง่ายๆจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็อย่าด่วนตัดสินใจเร็วเกินไปหาข้อมูลให้รอบคอบทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการที่จะพัฒนาธุรกิจตัวเอง ด้านสุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดกับทางรถอย่างเช่นเลขทะเบียนที่มี4หน้า4หลัง1หน้า1หลัง5หน้า5หลังหรือเลขทะเบียนที่ขึ้นต้นด้วย4ด้วย5นะครับ อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับข้อขาข้อเข่าจะเดินขึ้นลงบันไดก็ให้ระมัดระวังระบบน้ำเหลืองน้ำหนองรวมถึงกระเพาะปัสสาวะอักเสบใครที่เป็นปีหนูแล้วชอบทำงานอุปนิสัยคือถ้างานไม่เสร็จไม่ยอมกินไม่ยอมขี้ไม่ยอมเยี่ยวก็โปรดระมัดระวังทางที่ดีใส่ใจตรวจสุขภาพตั้งแต่ต้นปีก็ดีนะครับ